ผมจะมาสอนวิธีการเช็คว่ารหัสสินค้าตัวนี้ตัวเนี้ย เรา ซื้อมาจากใครนะครับ สามารถเช็คตัวแทนได้ว่าเป็นใครนะฮะ เอ่อคือที่ผมเอามาสองอันเนี้ยคือจะให้แยกกันให้เห็นนะว่า เอ่ออันเนี้ยคืออันที่แกะแล้ว แกะแล้ว นี่แกะแบบนี้ อันนี้คือแกะแล้วนะ ท่านจะรู้ได้ไงว่าท่านซื้อมาจากใครและเป็นของจริงหรือเปล่านะฮะเวลาซื้อมานะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นอันที่เรายังไม่ได้แกะนะครับ เป็นอันใหม่ที่เราสั่งมาวันนี้เลยนะครับ ถามว่าดูยังไงนะฮะ ดูมันจะมีพลาสติกที่ซีลอยู่เห็นไหมฮะ ท่านเห็นรอบๆไหมนี่คืออันที่ไม่ได้แกะ แกะนะ ทุกอย่างจะซีลเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ ซีลเป็นพลาสติกหุ้มนะครับ สติกเกอร์นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้แกะนะครับ คิว อาร์ code นะครับ ต้องมีนะเรามาดูกันว่าวิธีการเช็ครหัสตัวแทนผู้ขายเนี่ยว่าเราซื้อมาจากใครเนี่ยครับมีวิธีนะฮะ อันดับแรกหยิบโทรศัพท์ของท่านมานะครับ นะครับที่มีแอปตัว Google อย่างนี้ข้างหน้านะฮะ มันจะมีกล้องเล็กๆตรงนี้เป็นรูปกล้องท่านจิ้มเข้าไปหนึ่งที เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเข้ามาแล้วเป็นกล้องเนาะ ท่านก็จิ้มเข้าไปที่กล้อง มันจะเหมือนเป็นการสแกน คิว อาร์ code ท่านก็นี่เห็นตัวเล็กๆไหม นี่นะครับ ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ คิว อาร์ code เนี่ย สแกนเข้าไปเลย ปึ๊บ โอเค กดนิดนึง นะขอผู้ช่วยกดนิดนึง อ่า มาแล้วเห็นไหม มีลิงก์ข้างบน ลิงก์ข้างบน ปึ๊บ กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ เห็นไหม แล้วผมก็ให้ท่านเลื่อนเลย เลื่อน เลื่อนขึ้นมา เลื่อน เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าตรวจสอบผลิตภัณฑ์นะคำว่าตรวจสอบผลิตภัณฑ์ท่านจิ้มเข้าไปเลย นะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ คิว อาร์ code มันจะอยู่อย่างนี้ คิว อาร์ code ข้างบนนะ เป็นตัวเลขนะ ตัว X นำหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ท่านพิมพ์เข้าไปเลย อ่ะ พิมพ์เสร็จแล้วท่านกดตรวจสอบนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งเอง เห็นไหมแป๊บเดียวมันจะขึ้นมาเลยนะครับไหนโดยตัวแทนที่เราสั่งซื้อมานะครับ ว่าเราสั่งซื้อมากับใครนะครับ เป็นคุณจิรกิจเห็นไหม ข้างล่างจะเป็นรหัสสมาชิกนะครับ รหัสแล้วก็จะมีเอ่อ
วันที่สั่งซื้อ
ซื้อนะครับ วันที่สั่งซื้อนะครับ มันง่ายนะครับ มันง่ายที่จริงลองทำดู มันจะง่ายเลย เนี่ยท่านจะได้ใจวางใจเลยว่า ท่านซื้อมากับตัวแทนท่านไหนนะครับ แล้วเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ การตรวจสอบนี่มันไม่ยากเลยนะฮะ เรามีวิธีทำให้ดูแล้วท่านดู สี่ห้ารอบท่านก็ทำได้แล้วแป๊บย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผลิตภัณฑ์ที่สั่งมาจากบริษัทเป็นของแท้ต้องซีลทุกอย่างนะครับ ซีลตัวกล่องนะครับ ซีลตัวกล่องนะครับ ไม่ใช่แกะกล่องมาอย่างนี้ แกะกล่องนี้คือใช้แล้ว ใช้แล้วกินแล้ว เข้าใจไหมครับ มันจะไม่มีประกันอะไรให้ท่านทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมเห็นหลายท่านที่ได้มาจากในแพลตฟอร์มสีส้มอะไรเงี้ย คือแกะออกมาไม่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีซีลไม่มีอะไรเลย แต่แกะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ มันมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่นะฮะทุกอย่างต้องอยู่ต้องมีบาร์โค้ดต้องมีอะไรพร้อมให้ท่านเช็คนะครับ ว่าเป็นของจริง ซื้อของถูกมาเนี่ย แกะออกมาแล้วอ่ะคือมันกี่บาร์โค้ดมันต้องแกะที่ซีลแล้วมันก็ต้องแกะออกมา ท่านก็คิดดูว่าถ้ามันแกะออกมาจากที่นี่แล้ว มันสามารถแกะกระปุกท่าน แล้วเปลี่ยนข้างในให้มันเป็นอย่างอื่นได้ไปเลย เข้าใจวิชาชีพทุกวันนี้มันมันมาหลายแบบบอกเลยครับ มันมาหลายแบบ มันมาหลายแบบมากนะท่านกินไปอาจจะมีผล พวกนี้ซื้อมาแล้วเอ่อขายไปแล้วก็เหมือนทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยที่กรีดบาร์โค้ดทุกอย่างเนี่ย มันไม่สามารถรับประกันได้นะ มันสิ้นสุดการรับประกันทันทีนะ เวลาเกิดอะไรขึ้นท่านจะเคลมหรือว่าจะคุยกับบริษัทมันไม่ได้เลยนะครับ มันไม่ได้ มันไม่ไม่สามารถทำได้เลยนะครับ สั่งซื้อกับตัวแทนนะครับ มันก็จะมีรหัสบาร์โค้ด คิว อาร์ code ให้ท่านเช็ค แล้วก็ซีลอย่างนี้เรียบร้อยไม่ได้แกะอะไรเลย ท่านจะสบายใจได้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าท่านได้ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถเช็คได้ทุกอย่างนะครับ